นะครับแล้วเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือเนี่ยพยายาม อย่างน้องๆเนี่ยครับทุกชุมชนที่เราทำงานด้วยอยากจะให้เขามีทางเลือกในการที่จะอยู่กับที่บ้านนะครับไม่ว่าเขาจะโตมาด้วยการศึกษาแบบไหนอะไรก็ตามเราอยากจะเห็นเขามีทางเลือกที่จะทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ ปัจจุบันก็ Localize ก็พยายามสร้าง community ของนักท่องเที่ยวที่สนใจเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะฮะก็สร้างมาเรื่อยๆสองปีละเกือบสองปีแล้วฮะเรามีนักท่องเที่ยวที่มากับเราทั้งไปกับของชุมเราของเราก็คือ ทำงานชาวบ้านจนกระทั่งมั่นใจว่าชาวบ้านบริหารจัดการเองได้นะฮะก็มีไกด์มีห้องพักมีกิจกรรมมีอาหารอะไรต่างๆนานาทั้งแพ็กเกจชาวบ้านจัดการเองก็มีนักท่องเที่ยวประมาณสี่ร้อยคนแล้วที่ไปกับเราก็เราสร้างรายได้ตั้งแต่ที่เราจดทะเบียนบริษัทก็ประมาณสองล้านสามแสนบาทนะฮะก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนี้ไปที่ชาวบ้านโดยตรง ครับแล้วก็เราทำทดลอง pilot site เรื่องของการท่องเที่ยวกองทุนท่องเที่ยวโดยชุมชนกับสองหมู่บ้านที่ที่เชียงรายนะฮะก็หมู่บ้านหนึ่งก็แก้เรื่องปัญหาขยะแล้วอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เรื่องการศึกษาของเด็กนะครับแล้วก็ปีหน้าเราก็ วางแผนเติบโตเหมือนกันว่าปีหน้าเราแผนที่จะมีรายได้ประมาณหกล้านบาทจะสร้างรายได้หกล้านบาทจากการท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะ target ที่นักท่องเที่ยวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับแล้วก็ ตอนนี้บนแพลตฟอร์มเราจะมีชุมชนทั้งหมดเจ็ดชุมชนแล้วก็พยายามที่จะสร้าง โครงการ กองทุนท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยฮะกับอีกห้าชุมชนที่เหลือที่บนแพลตฟอร์มเราครับก็ ก็ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของ Local อะไรครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็วันนี้เราพา ไปเยี่ยมที่นาที่อีสานนะครับ จากนั้นแบบเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเขาดอยหมูเซอร์ไปดูป่านะครับ แล้วก็ลงมาโรงเรียนมัธยม แล้วก็ไปจบที่แบบทางออกไปท่องเที่ยวทั่วประเทศได้เลยนะครับ ก็อันนี้คือเป็น ก่อนอาหารนะครับทุกท่านก็อาจจะเริ่มหิวแล้วก็อาจจะมีมีเวลาอาจจะประมาณนิดหน่อยในการอาจจะสักสองคำถามนะครับ ถ้าเกิดมีใครอยากถามอะไรนะครับ มีไหมครับ เชิญครับ เชิญครับ คือคือเสริมนิดนึงครับคืออันนี้เป็นตัวอย่างของกิจการเพื่อสังคมที่ที่ตอนคือตอนแรกก็ก็จะมีมีคนบอกว่าเอาองค์กรใหญ่ๆมาไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทางผู้จัดเขาก็รู้สึกว่าเออจริงๆเอาตัวอย่างที่แบบทุกคนสามารถทำได้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ก็เลยเป็นที่มานะครับ เชิญครับ
พอมาชวนแล้วแล้วถ้าจะร่วมด้วยนี่ทำยังไงอะคะ
ร่วมด้านไหนครับอันอันไหนจะลงนาจะ
สมมุติว่าอย่างกรณีบอกเอ่อเกษตรอินทรีย์แก้จนเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะระดมทุนใช่ไหมคะแล้วถ้าสนใจจะไปร่วมยังไงอะคะ
อ่าเดี๋ยวแลกนามบัตรก็ได้ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยได้ครับ
โอเคครับแต่ว่าเข้าใจว่าอย่างโครงการนี้ก็จะอาจจะร่วมกับทางสำนักงานสร้างเสริมกิจการเพื่อสังคมแห่งชาติเขาจะพยายามจัด partner กันขึ้นมานะครับ
จะจะมีแกนกลางสำหรับคนที่ แบบนี้ไหมคะแล้วก็มีแกนแล้วก็ทำเมนู choice ให้คนโอกาสให้คนเยอะๆไปได้เลือกได้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับก็มาช่วยกันคิดและร่วมกันได้เลยครับ ครับไม่ทราบมีคำถามอะไรอีกไหมครับเชิญครับ
ค่ะไม่ไม่เชิงคำถามนะคะแต่เป็นแลกเปลี่ยนกับน้องที่ทำเรื่องทัวร์นะคะพอดีหลายปีก่อนได้เป็นคนที่เข้าไปคัดเลือกหมู่บ้านท่องเที่ยว โอ วี ซี นะคะแล้วก็ได้ไปที่เกาะยาวน้อยนะคะก็ได้เห็น ส่วนหนึ่งว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการทำธุรกิจในเชิงท่องเที่ยวชาวบ้านเองก็มีตลาดส่วนหนึ่งอยู่ในชุมชนแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของเขาเองนะคะตอนนั้นเขา มาถามว่าเอ๊ะ ทางโรงแรมที่อยู่ที่ที่เกาะยาวน้อยโรงแรม แพงๆอะจำไม่ได้อะไร เขาเขามีทัวร์ที่เป็น กลุ่มแม่ไม้ของอเมริกามาจากอเมริกาเนี่ยนะคะมา มาเที่ยวแล้วก็ทางโรงแรมเองก็มองว่าอยากจะเชื่อมอะไรกับชุมชนบ้างนะคะเขาก็มาประสานว่า กิจกรรมที่มาอยู่สิบห้าวันเนี่ยเที่ยวก็แล้วนวดก็แล้วอะไรเนี่ยมันก็ยังเหลือเวลาอยู่จะทำอะไรบ้างก็มาติดต่อทางกลุ่มที่ทำท่องเที่ยวอยู่ที่เกาะยาวน้อยว่ามีกิจกรรมอะไรให้เขาทำซึ่งทางกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ทราบจะให้ทำอะไรนะคะก็เลยแนะนำไปว่า ก็ที่เราลงไปดูเขามีเรื่องของบาติกนะคะเรื่องของ <coughs> การทำขนมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าทำไมไม่เซตออกมาว่าให้ นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นเนี่ยมาทดลองทำบาติกทำกะลามะพร้าวแม้กระทั่ง แม้กระทั่งขูดขูดมะพร้าวด้วยเอกต่ายเนี่ยนะคะซึ่งอันนี้ก็เลยมองว่าฝากน้องไปด้วยว่าในเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าสามารถที่จะดึง ตลาด ซึ่งมันมีอยู่แล้วในชุมชนให้กับแม่บ้านให้กับทางคนในชุมชนได้เนี่ยนะคะก็จะมีความยั่งยืนที่เขาเขาไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอกทั้งหมดนะคะก็สามารถเชื่อมต่อในนั้นได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับจะเสริมอะไรไหมครับ
ก็ที่จริงเกาะยาวน้อยก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่เราทำงานกับ partner เรานะฮะซึ่งก็คือสถาบันการพัฒนาท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือ ซี พี ที ไอ ซึ่ง โจทย์ที่เราได้จาก ซี พี ที ไอ ก็คือแบบเกาะยาวน้อยเนี่ยเขาทำท่องเที่ยวมานานมากแล้วชาวบ้านเขาแข็งแรงมากในการต่อสู้เรื่องเรื่องการประมงนะฮะเราทีนี้ Localize ก็ไปเห็นชุมชนนี้แล้วเราก็เลยแบบแพ็กเกจที่เราทำมากับชุมชนก็คือเรื่องของเราเน้นเรื่องแบบโอเคพี่ โฮมสเตย์ประมาณห้าหกหลังที่อยู่ในกลุ่มของของเกาะยาวน้อยนะฮะเขาก็ทุกคนเป็นเป็นชาวประมงหมดเลย แล้วก็ไฮไลท์ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยนักท่องเที่ยวต้องได้ออกเรือหาปลากับพี่นะโดยใช้อวนเน็ตอวนต่างๆที่พี่คิดว่ามันดีกับปลาที่อยู่ใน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 ทะเลอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของผ้าบาติกเราก็กำลังสนใจอยู่เหมือนกันแล้วก็ ที่จริงมีนักท่องเที่ยวมาจาก localize ที่ไปของของเกาะยาวน้อยประมาณสิบยี่สิบคนแล้วนะฮะเราก็สนใจมากถึงแม้ราคาจะแพงแต่เราคิดว่า เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ชาวบ้านอยากจะอยากน่าจะน่าจะแล้วก็เป็นชุมชนชุมชนมุสลิมที่น่ารักมากเกาะยาวน้อยอาหารนี้สุดๆนะฮะก็อยากจะชวนทุกคนไปเหมือนกันครับ
ครับ
ครับแต่ช่วงนี้เป็นรอมฎอนที่จริงเพิ่งซึ่งเสร็จรอมฎอนไปก็หลังจากนี้ก็เต็มที่แล้วครับ
อ่าครับ ครับได้ครับก็เนื่องจากเวลาเราก็คงใกล้หมดมากเต็มที่เกินมาแล้วจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ย้อนสิ่งที่ท่านได้ยินจาก
ครับ
session นี้ไป session เมื่อเช้านะครับเช่นในส่วนที่คุณฟรานซิสพูดถึงนะครับที่ว่าเขาพยายามจริงๆเขาก็เริ่มแบบนี้ครับไปทำงานกับกิจการเพื่อสังคมที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่ามีนวัตกรรมบางอย่างเนี่ยจากนั้นเนี่ยก็คือจับสร้างความร่วมมือกับทั้งภาคเอกชนทั้งผู้เชี่ยวชาญต่างๆและหน่วยงานต่างๆสามารถขยายจนสามารถที่จะสร้างอนาคตที่สำคัญสำคัญที่ยั่งยืนให้ให้เห็นเป็นเป็นเป็นรูปธรรมได้ในแต่ละเรื่องนะครับผมเชื่อมั่นมากว่าจริงๆทุกทุกโครงการทุกทุกกิจการเพื่อสังคมที่มานั่งที่วันนี้จริงๆสามารถอย่างน้อยปฏิวัติวงการเกษตรอินทรีย์อีสานได้นะครับแก้ความยากจนได้สามารถทำเรื่องการรักษาป่าต้นน้ำให้เป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับสามารถเปลี่ยนเรื่องของการ ศึกษานะครับให้เด็กสามารถไปในทางที่ชอบที่ที่เขาสนใจจริงๆแล้วแก้ปัญหาเรื่องเด็กซิ่วซึ่งมีจำนวนเป็นหลักพันหลักหมื่นทุกปีนะครับซึ่งเป็นต้นทุนมหาศาลให้กับประเทศไทยเนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็คือเนี่ยครับสามารถที่จะแปลง ภาคการท่องเที่ยวเนี่ยให้กลายเป็นภาคการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนแล้วก็สร้างประโยชน์มหาศาลให้กับชุมชนแต่ว่าเหล่านี้นะครับทั้งสี่ท่านนี้ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่นอนก็เหมือนตัวอย่างเมื่อเช้าที่เน้นว่าต้องสร้างความร่วมมือกับทุกๆฝ่ายนะครับแล้วก็นี่เป็นแค่หยิบมือหนึ่งของตัวอย่างที่จริงๆมีอยู่มากมายนะครับที่ว่าทางตลาดหลักทรัพย์และเครือข่ายต่างๆเนี่ยสามารถที่จะร่วมมือเพื่อจะเชื่อมโยงทุกท่านที่มีความสนใจนะครับในประเด็นอะไรก็ตามนะครับหรือแม้แต่อโชกาทั้งสองท่านเนี่ยมาจากได้รับรางวัลระดับโลกที่ชื่ออโชกาเฟโลนะครับก็ซึ่งก็มีตัวแทนในประเทศไทยด้วยนะครับอโชกาก็ก็สามารถที่จะค้นหาคนลักษณะนี้หรือว่ากิจการลักษณะนี้ที่จะร่วมมือกับทุกท่านได้ในการขยายโอกาสเหล่านี้ต่อ